สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ แม่ค่ำเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าว่าซั่นสิเข้ามาหาเนาะเขามาหาคุณแม่ในห้องว่าซั่น ขึ้นฮอดวนเวียนมาหาหลายเทื่อแล้วว่าซั่น ก็เลยบุกเข้าไปในห้องไปหาคุณแม่ คุณแม่เพิ่นก็ตีนถ้ำไว้เพิ่นว่าค่ะ ตีนยันไว้เพิ่นบ่มักเพิ่นซังเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ แล้วตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะ สาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกันกับสาวนิ้งค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่ค่ำสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำแน่เด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่ยังบ้านเนาะค่ะ เพื่อที่เว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะค่ะ
สวัสดีไปค่ะ
คุณแม่ค่ำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดวันที่ 30 ธันวาคม
ค่ะ
2566 ค่ะ
ครับ
แม่ค่ำได้ยินว่าฝันดีว่าสั่นฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ
เมื่อคืนล่าสุด
สดๆใหม่ๆหอนๆครับ
ค่ะ ฝันจังใดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะคุณแม่
ฝันว่าเจ้าของยังหนุ่มๆอยู่บ่ได้เฒ่าบ่ได้เฒ่านะยังว่าหนุ่มๆอยู่บ้านนี้ อันผู้บ่าวนั่นผู้บ่าวแต่อันอยู่นำกันผู้นา
ค่ะ
อัน ก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่น มานำเพิ่นว่ามักแห้งมักแห้งคือยังคือฮอดอยู่เพิ่นว่ามาแม่ก็เลยบ่อันนี้เพิ่น
ค่ะ
บ้านนี้หลวงพี่นั่นอ้ายนั่นบ่อันเพิ่นบ่ได้เป็นครูบาเด้ ในฝันนั่นเพิ่นบ่ได้เป็นพระ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นว่าเบิ่งอ้ายอันสร้างมันแห้งอ้ายบ่เอาดอกน้องเคยผู้นี้เพิ่นว่า
ค่ะ
อ้ายบ่เอาดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็ ยันมันเด้อนางยันมันเด้อเพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้แม่ก็นอนในห้องสามคนมันพังเข้าไปเลยมันพังเข้าไปหาอยู่ในห้องบัดก็เลยตีนยันมัน
อืม
ก็เลยเอา350นี่ล่ะ053นี่ล่ะ
แม่ให้3หะแม่ให้503
503 30
5
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
กลับหน้ากลับหลัง
503 305 กลับได้เนาะค่ะ
แม่น ค่ะ
ค่ะ เป็นหยังคือว่าหาคะคุณแม่
หาแล้วตีนยันมันไหวเนาะบ่ให้มันเข้ามาหามันมาแข้งมันว่ายัน
อืมตีนถ้
บานนี่ศูนย์ล่ะคะ
มันเด็กตัวเก่า ศูนย์เจ้าของศูนย์แห้งหนุนให้มัน
อ๋อศูนย์นี่คือเจ้าของศูนย์
ศูนย์ให้มัน
ำครับ
ค่ะ
อ้ายเพิ่นว่าอันตีมันคักๆโลดเพิ่นก็ศูนย์คือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ตีเขาเพราะว่าเพิ่นคือในความรู้สึกเพิ่นยังเป็นพระอยู่น่ะนะเพิ่นยังเป็น
อืมครับ
อ๋อ
พระอยู่เพิ่นก็เป็นคนธรรมดาเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังเขานะ
ครับ
ค่ะ
คันแม่นเพิ่นบ่เป็นพระอาจเพิ่นสิศูนย์คือกันตีคือกันบ่จัก
ค่ะ บาดนี้สามเด็กคะมาจากไส
สามกับคนสามคนนอนอยู่ทางใน
อ๋อ ค่ะ คนสามคนเนาะ
สามกับแม่ นอนอยู่กับแม่นี่แหละน้องสาว
ค่ะ
น้องสาวสองคนแล้วก็สามกับแม่นี่ล่ะ
อ๋อค่ะแล้วคนที่เขามาสิมาหาผู้บ่าวนั่นคนหนึ่งแม่นบ่
ผู้บ่าวเก่า
ผู้บ่าวเก่า
มันนำหาเพิ่นว่ามันนำหาจะโดนแล้วมันบ่เห็น
อืม
มันก็กำลังมาเห็นเพิ่นว่า
ค่ะ
จังว่า
ผู้บ่าวเก่านี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับคุณแม่
ฮะ
เพิ่นยังอยู่อยู่บ่
ยังล่ะเนาะ
อืมคุณ
ในความเป็นจริงก็ยังบ่ทันตาย
ยังบ่ทันตายแหละฮู้ฮอดชื่อมันยังว่า
ค่ะ อืม
อัน
รู้จักอายุเพิ่นตอนใดส่ำใดครับคุณแม่
ซ้ำกันนี่ล่ะกับแม่นี่
โอ้อายุส่ำแล้วคุณแม่อายุจักปีครับ
เขาเรียนนำกัน
อายุจักปีคะคุณแม่
62อย่าง63
62 62 63
62ย่าง63 เนาะค่ะ
ครับ ก็บ่แน่เด้อครับเพราะว่ามันเป็นฝันเกี่ยวกับตัวคุณแม่เองอายุอาจจะมาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม62 63
62 63ค่ะเป็นอายุค่ะ อืมบ้านจั่งใดต่อคุณแม่
ก็ยังว่าตีนยันมันไหวยังว่าบ่ให้มันเข้ามาหายังว่าบ่มักเจ้าของบ่มัก
บ่มักบ่มัก
ค่ะ
บ่มักก็เอาซื่อๆดอกมันว่ามาให้ก็นั่งใกล้แน่เพิ่นว่ามาให้ใกล้แน่ก็ยังตีนยันมันไหวอยู่
ครับ
อืมในความฝันก็ยังยันไว้ยั้งไว้
ยันไว้ยังว่าหานี่หามาน้ำตีนนี่แหละศูนย์ก็มาน้ำ
อืม
ศูนย์ก็มาน้ำหมื่นนี่แหละเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
หมื่น
ศูนย์แรงจนว่าเตรียมทำไว้
ศูนย์แห้งจน อ้ายนั่นบ่หาเห็นหยังเขาเพราะว่าอ้ายยัง
ครับ
ผู้หมื่นยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่นะ
อืมครับ
อืมเพิ่นยังบวชอยู่ค่ะ
ก็เลยบ่เหียงเพิ่นยังบวช
แต่ละคนก็ตีเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมหรือ
ค่ะ
FC ท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างจาก ตัวเลขของคุณแม่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคน
ค่ะ
แต่ละหมู่บ้านก็ตีเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะต่างคนต่างตีคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ FC หรือว่าเซียนตีเลขก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยเด้อค่ะเว้าพูดคุยกันเนาะค่ะตีเลขให้ทางช่องเบิ่งนำค่ะเพราะว่า
ค่ะ
FC หรือว่าเซียนตีเลขเพิ่นอาจสิตีแม่นก็ได้ค่ะค่ะ
จักแล้วบ่ฮู้นำเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังค่ะเมื่อคืนล่าสุดเลยค่ะเพิ่นว่า เพิ่นฝันแนวนี้เพิ่นว่าก็ขอให้
เจ้าของยังบ่ได้เฒ่าเจ้าของยังหนุ่มๆอยู่คือ
อืมยังหนุ่มๆอยู่
ค่ะ
เก่ายังหนุ่มอยู่ได้ประมาณ50บ่ทันถึง50ก็ยังหน่อยนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ย อัน จังไดเจ้าของบ่เคยฝันจักซี่จักเทื่อ
ครับ
เจ้าของบ่เคยฝันว่าเจ้าของหนุ่มจักเทื่อเจ้าของมีแต่ฝันว่าเจ้าของเฒ่าว่า
อืม
พ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่แม่นเขาสิมาให้เลขบ่พ่อใหญ่อยู่งานเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่น
ถ้าฝันว่าหนุ่มก็ดีเด้เนาะคุณแม่เนาะ
คน
แม่น
อืม ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่ค่ำเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่30ธันวาคม2566ค่ะ
ค่ะ อาจจะออก30ก็ได้เนาะ
ค่ะอาจจะมา3003เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่หลายครับ
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นกับฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า ผู้บ่าวเก่ามาหาเนาะค่ะ ผู้บ่าวเก่าคิดฮอดนำหาว่าซั่นจนมาพ้อว่าซั่นมาพ้อแล้วสิเข้าไปหาคุณแม่ค่ำเนาะค่ะ สิเข้าไปหาในห้องว่าซั่นเปิดประตูเข้าไป แม่ค่ำตีนยันตีนค้ำไว้เลยว่าซั่นบ่ให้มาหาซังว่าซั่นบ่มักบ่ให้มาใกล้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ503 503ค่ะ เป็นเลข3โตวค่ะท่านผู้ชม เลข3โตวค่ะ503 503เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นว่า ตีนกะหาเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นตีตีนกะหาเพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แห้งเพิ่นว่าศูนย์แห้งบ่มักศูนย์แห้งเพิ่นว่าเป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คนที่อยู่ในห้องมี3คนเพิ่นว่ามีเพิ่นแล้วก็มีน้องสาวเพิ่นแล้วก็มีอ้ายผู้บวชเป็นพระเนาะค่ะ มีอยู่3คนเพิ่นก็เลยตีเป็น503ค่ะเลข3โตวค่ะ ค่ะส่วนเลข2โตวเนาะค่ะ เลข2โตวเป็นเลขตัดเลนค่ะ ตัดจาก503ค่ะก็สิมี50 50 03 03แล้วก็53 53ค่ะ ค่ะ ส่วนเลขอายุของคุณแม่เพิ่นบอกอยู่เนาะค่ะ ว่าคุณแม่นี่เพิ่นอายุ 62 ปีอย่าง 63 เนาะค่ะ แต่ว่าสาวหนิงบ่ได้ลงให้ค่ะท่านผู้ชม สาวหนิงเอาแต่ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนค่ะท่านผู้ชม ตัดกลับหมุนนำค่ะ อย่าลืมกลับเด้อค่ะสาวหนิงได้กลับให้ได้ตัดให้แล้วค่ะ แต่บ่ทันได้กลับให้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกลับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมกันพลาดเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี่ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมว่าเด็ก 3 กับเด็ก 8 เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม เด็ก 3 กับเด็ก 8 เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจสิมา508 ก็ได้เนาะค่ะ จาก 03 อาจสิเป็น 08 จาก 53 อาจสิเป็น 58 ก็ได้ค่ะ เพราะว่างวดว่างหันที่ผ่านมาเลขออก85เนาะค่ะ งวดที่สิฮอดนี่อาจสิเป็น58ตัวกลับก็ได้ค่ะ อันใดก็เป็นไปได้ทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ